Let's go.
อะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์วิชาสาธารณสุขวันนี้ พวกเราจะมาสัมภาษณ์อสมในชุมชนพะเนียดกันค่ะ ดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ อยากทราบว่าชื่ออะไรคะ
กฤษดาวิเศษการเป็นอสมในประเทศครับ
คำถามที่หนึ่งนะคะ ต้องเรียนจบชั้นไหนคะถึงจะได้เป็นอสม
ไม่จำเป็น ก็เป็นเป็นใจรักเป็นจิตอาสาไม่จำเป็นต้องเรียนจบปไหนปไหน ใจเราชอบเป็นอาสาของเขาเป็นอาสา
คำถามที่สองนะคะ อาชีพหลักคืออะไรคะ
ก็เป็นเนี่ยแม่ค้าทั่วไปขายของทั่วไปอะไรแต่ว่าเวลาว่างก็ไปติดอาสาเขาวันว่างเวลาว่างเดี๋ยวเขาให้ไปก็ทำงานต้องไปทำงานให้เขาแต่เป็นแม่ค้าปกติ
แล้วระยะเวลาที่เป็นอสมพี่เป็นอสมมากี่ปีแล้วคะ
ตอนนี้ประมาณสามสิบปีแล้วเป็นมา สมัยก่อนก็ไม่ไม่ได้ตังค์ทีตอนนี้เป็นจนได้ตังค์ได้เงินเดือนแล้วก็เป็นไม่เงินเดือนให้เป็นจิตอาสา ต่อมาเพราะว่าให้ให้เป็นอสมก็ ให้เขาให้เดือนเราตอนนี้นะเมื่อก่อนเป็นไม่เป็นเงินเดือนเมื่อก่อนเป็นจิตอาสาโดยตรงเลย
คำถามที่สี่นะคะ อสมมีการทำหน้าที่ร่วมกับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างไรบ้างคะ
ก็เกิดว่าทางสาธารณสุขให้เราไปทำงานเราก็ต้องไปกับเขาเช่นออกหน่วยงานนะไปตรวจตามด้านตามกับเขาไป ดูแลคนผู้สูงอายุแล้วก็คนไข้ติดเตียงที่ก็จะมาพาเราไปด้วยถ้าไม่นั้นก็เราทำแต่พวกของเราเองคือดูแลผู้สูงอายุไปดูแบบ ไปวัดความดัน แล้วก็ไปตรวจสาเปตามบ้านที่ว่ามียุงลายด้วยแต่เป็นหน้าที่ของอสม ที่ต้องทำทุกๆเดือนเดือนละสองครั้ง
คำถามที่ห้านะคะ มีการออกเยี่ยมบ้านหารือสำรวจสุขภาพประชาชนในพื้นที่บ่อยไหมคะ
ก็เดือนละครั้งอ่ะเดือนละครั้งเดือนละเดือนละสองครั้งตั้งแต่วันสิบสองหนึ่งแล้วก็วันที่สามหนึ่งครั้งเดือนละสองครั้งออกตรวจเยี่ยมผู้สูงอายุตามบ้าน
มเคยจัดกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพและสุขภาพการ
เช่น มีอะไรมันก็คือ ตรวจสุขภาพฟันแกะ แล้วก็แจกมีทำหลายอย่างเช่น อาบน้ำอาบได้แต่ว่ามีกิจกรรมก็ไปดูแลผู้สูงอายุแล้วก็กิจกรรมของวันเด็กวันปีใหม่จัดกิจกรรมดูแลสุขภาพฟันของนักเรียนชั้นอนุบาล
อสมแล้วคำว่าสาธารณสุขมูลฐานหมายถึงอะไรคะ
ก็เช่นพวกเราก็คือไปช่วยเขาไงเนาะไปช่วยแบบถ้ามูลฐานก็เราเป็นจิตอาสาเราก็ช่วยเขา เขาพาไปไหนก็ต้องไปกับเขาถ้าเกิดว่ามีงานอะไรทางนู้นจะมาพาออกมาไปด้วยไปช่วยเขาทำงาน คืออามูลฐานเฉยๆแล้วเป็น จิตอาสานั่นแหละคือขั้นขั้นมูลฐานของเขา
อสมมองว่าองค์ประกอบหลักของสาธารณสุขมูลฐานคืออย่างไรคะ
เช่น ก็มีหลายอย่างนะตอนนี้มีดูแลคนแก่นั่นแหละนะสุขภาพนะ ดูแลสุขภาพดูแลผู้สูงอายุผู้ติดเตียง จะช่วยเหลือทั่วไปแต่ก็ดูแลแบบว่า ตอนนี้มันมีโรคน้ำฝนตกเยอะต้องดูแลตามบ้านเป็นหยอดยุงลายไปฉีดพ่นยาให้ชาวบ้านตามตามหมู่บ้านต่างๆอสม
ทำงานอสมพบปัญหาอะไรบ้างคะและแก้ไขปัญหาอย่างไร
เยอะแยะชาวบ้านก็บางคนก็ไม่เขาไม่ช่วยเขาไม่เชื่ออสมใช่ไหมแค่จะมาเจาะเบาหวานเจาะความดันเขาไม่เขาไม่ทำให้เราก็โอ้พอเราทำไม่ได้ แต่บอกไปแล้วว่าเรามาเรามาดูแลไม่ได้มาทำให้เขามันจะมีพยาบาลหรือหน่วยงานของเขามาทำให้มาทำให้เขาเองเราเพียงมาปรึกษาเขามาเป็นที่แนะนำให้เขาว่าทำอย่างนี้นะแต่ว่าเราไม่ทำให้เขาแล้วเขาไม่เชื่อถือแล้วชาวบ้านใช่ไหมต้องให้หัวหน้ามาเองนะก็จะเจาะให้ความเบาหวาน
ในชุมชนให้ความร่วมมือในการดูแลสุขภาพดีแค่ไหนคะ
ดีมากดีมากออกกำลังกาย ออกกำลังกายคนแก่ๆนะมีลำพองมีกำลังกายเดินตามบ้านในรอบๆบ้านเดินเดินแล้วก็ ผู้สูงอายุตอนนี้แข็งแรงกันเยอะนะคนที่เดินไม่ค่อยได้นะก็ดูแลสุขภาพดีแข็งแรงดี
ให้ภาครัฐหรือหน่วยงานสาธารณสุขสนับสนุนอะไรบ้างไหมคะ
เพราะตอนนี้เขาก็ช่วยเหลือนะแบบมีหมอชาวบ้านมีของเทศบาลนะไปดูแลหมอชาวบ้านก็มีดูแลไปถึงบ้านเลยไปดู จุดเตียงคนได้เตียงหมอจะไปทุกบ้านเลยนะตอนนี้อสมก็ช่วยเหลือด้าน บางบางอย่างให้เขาแต่เขาก็ดูแลดี
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ที่เราไปสัมภาษณ์อสมมานะคะ
บทบาทของอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน อสม คือการเป็นผู้เชื่อมต่อระหว่างชุมชน และหน่วยงานสาธารณสุข ช่วยเหลือในการส่งเสริมสุขภาพ ป้องกันโรค และแก้ไขปัญหาสาธารณสุขเบื้องต้นในพื้นที่ พวกเขาเป็นกำลังสำคัญในการดูแล สุขภาพประชาชนในระดับชุมชน
สาธารณสุขมูลฐานมีความสำคัญในการสร้างความเป็นธรรมด้านสุขภาพ ดูแลประชาชนอย่างทั่วถึง ลดความเหลื่อมล้ำ เน้นการรักษาโรค และทำให้ประชาชนมีสุขภาพดีอย่างยั่งยืน
ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ ไม่ชอบไม่แคร์อย่าดูนะคะ